สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านมังงะเรื่องราวลับๆขององค์หญิงผู้เกิดใหม่ เพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สำนักเฉิน ทำไมต้องคิดถึงมู่หลงเทียนตลอดเวลาเลยล่ะ นั่งแกว่งขา ไม่ได้ จะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ วิชาต่อสู้ขององค์ชายกู้นั้นเก่งเก่งกล้ามาก ต้องระวังให้ดีล่ะ ถูกยิง ฮู้ อันตรายมากเลย ในตำหนักองค์ชายกู้มีของดีอะไรนักหนา พวกนักฆ่าเหล่านั้นถึงได้ฮึกเหิมเพียงนี้ แม่นาง เจ้าบุกรุกเข้าเขตตำหนักมามีอะไรหรอ เหวินจิ่นเฉิน ตัวประกันหนานจิ้น ที่แท้ก็เป็นคุณหนูนี่เอง ขออภัย ขออภัย พระจันทร์สีสวยเหลือเกิน หากไม่มาเชยชมจะเป็นการทำทำผิดต่อตัวเองนะรู้ไหม นั่นสิ พระจันทร์สวยมากจริงๆ พวกนักฆ่าได้เปลี่ยนใจไปแล้วจริงๆ คนตำหนักองค์ชายกู้ใจกว้าง คนคนตำหนักองค์ชายกู้ใจกว้างเช่นนี้ น่าจะมีใครเข้ามาเยี่ยมสักหน่อย จะได้สร้างความครึกครื้น เจ้าพักอยู่ที่นี่เหรอ อืม ข้าอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้ว ตอนกลางคืนนอนไม่หลับ ก็ขึ้นมาที่นี่ แล้วเจ้าล่ะ เป็นผู้หญิงออกมาข้างนอกค่ำๆมืดๆคนเดียวเช่นนี้มันอันตรายมากเลยนะ อยู่ที่นี่มาสิบปี เขาคือตัวประกันที่หนานจิ้นส่งมาให้ต้าเยี่ยนสินะ สิบปีที่แล้ว หนานจิ้นกับหนานโจวร่วมมือกันโจมตีต้าเยี่ยน และถูกมู่หลงเทียนทำลายจนสิ้นซาก หนานจิ้นขอคืนดี จึงส่งองค์ชายเจ็ดเหวินจิ้งเฉินในนามตัวประกัน มายังต้าเยี่ยน เขาถูกขังไว้ข้างตำหนักองค์ชายกู้ ดูเหมือนว่าคืนนี้ที่ข้าอุตส่าห์แอบมาหาเขาเพื่อจะขอบคุณคงทำไม่ได้แล้วล่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ข้าต้องไปแล้วล่ะ รอเดี๋ยว ขอขอโทษ ข้าก็แค่จะชวนเจ้าดื่ม ข้าก็แค่อยากจะชวนนางไปดื่มชา แต่มันคงกะทันหันสำหรับนางเกินไปสินะ ในที่พักของเจ้า จะอนุญาตให้เพื่อนเข้าไปในนั้นได้หรอ งั้นวันหน้าข้าค่อยมาเยือนเจ้าใหม่นะ บาย นางรู้ว่าสถานะของข้าคือ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว เหตุใดนางจึงยังไม่มาสักที องค์ชาย องค์ชาย ถามหลายรอบแล้วนะพ่ะย่ะค่ะ ไปตรวจการมาเป็นยังไงบ้าง ปุ่มกับดักต่างๆในตำหนักคงไม่ยากเกินไปสำหรับนางหรอกนะ องค์ชาย ข้าไม่พบร่องรอยของพระสนมเลยพ่ะย่ะค่ะ คนใจดำ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ อี พี ที่ ยี่สิบห้า ให้นะคะ